On breaker ครับ เบรกเกอร์ที่ไฟที่มาจากการไฟฟ้า สังเกตนะครับ จะนับไปถึง 15 วินะครับ แม่ติกจะทำงานนะครับ On breaker inverter ตอนนี้ไฟดับนะครับ ไฟมาแล้วต้องหน่วงเวลา 15 วิ นะครับ แม่ติกตัวที่ 1ทำงานนะครับ จ่ายไฟบ้านเรามา สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DiY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจรสลับไฟฟ้านะครับ 220 โวลต์ AC มาจาก 2 แหล่งจ่ายนะครับ สลับการทำงานด้วยแม่ติก ตัววงจรนี้นะครับมี timer มาด้วย 1 ตัวนะครับ จะเป็นตัวหน่วงเวลานะครับ ในการ จ่ายไฟให้แม่ติกนะครับ กรณีที่ไฟ จากการไฟฟ้าดับนะครับ แล้ว มีการจ่ายไฟมานะครับแม่ติกตัวนี้ ตัวที่1นะครับ จะไม่ทำงานนะครับ จะไม่ทำงานทันทีจนกว่าจะถึงเวลาที่เราก็ตั้งไว้นะครับ และแม่ติกถึงจะทำงานนะครับ ส่วนแม่ติกตัวที่2นี่เป็นแม่ติกที่มาจากตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือเป็นไฟ 210 โวลต์ AC เหมือนกัน นะครับ เป็นไฟสำรองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ ครับสายไฟเส้นแรกนะครับ ก็จะเป็น neutral ก่อนนะครับ ผมจะเริ่มที่ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ ทำการต่อสายนะครับ neutral เข้าคอยของแม่ติก ส่วนเส้นลายนะครับ ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้า หน้า contact นะครับ NC ของแม่ติกที่มาจากการไฟฟ้านะครับ ไฟนะครับจาก อินเวอร์เตอร์นะครับ เข้าหน้า contact NC ที่ขาเบอร์ 21 นะครับ ของแม่ติก ตัวที่ 1 นะครับ ออกที่ขา 22 เข้ากับคอยของแม่ติกตัวที่ 2 นะครับ ก็คือแม่ติก ที่มาจากอินเวอร์เตอร์ ไฟชุดนี้เนี่ยผมจะแทนด้วย pilot lamp สีแดงนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ในขณะที่แม่ติกทำงาน ส่วนสายไฟ2เส้นนี้นะครับ เส้นลายนะครับต่อเข้ากับหน้า contact ของ แมกเนติกนะครับ ตัวที่2ส่วน neutral นี่ก็เหมือนกันนะครับ เข้ากับหน้า contact ของแมกเนติกตัวที่2เหมือนกันนะครับ อีกหน้าหนึ่ง ต่อไปครับมาดูการเข้าสายนะครับ เบเกอร์ ก็คือไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับ นำสาย neutral ครับต่อเข้ากับคอยของแมกเนติกตัวที่1ส่วนเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับหน้า contact นะครับ ของแมกเนติกตัวที่1เหมือนกัน มาดูจุด timer relay นะครับ ไฟหนึ่งเส้นครับ ต่อเข้ากับขา เบอร์7นะครับ ก็คือเป็นไฟ จ่ายเข้าคอยของ timer relay นะครับ ส่วนขาเบอร์2นี่ต่อเข้ากับ neutral นะครับ ผมจะต่อเข้ากับขั้วนี้เลยนะครับ neutral เหมือนกัน ครับไฟนะครับ ไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับ เข้าขาเบอร์7นะครับของ timer relay นะครับ ไฟเข้าขาเบอร์7กับเบอร์8นะครับ เบอร์7กับเบอร์2เนี่ยเป็นไฟเลี้ยงคอยนะครับ ของ timer relay ส่วนขาเบอร์8ที่ผมกำลังใส่อยู่เนี่ยเส้นนี้นะครับ เป็นหน้า contact นะครับ เป็นหน้า contact ของ timer relay นะครับ เป็นปกติเปิดนะครับ ไฟเข้าที่ขาเบอร์8นะครับ ออกที่ขาเบอร์6ออกจากขาเบอร์6ไปเข้าคอยของแมกเนติกนะครับ ส่วนเส้นลายเส้นนี้นะครับ เข้ากับหน้า contact ของแมกเนติกนะครับ นำสายไฟนะครับ เส้นลายนะครับ มาต่อจากหน้า contact ของแมกเนติกตัวที่1นะครับ ลายกับลายตรงกันนะครับ แมกเนติกจากการไฟฟ้านะครับ ส่วนแมกเนติกที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ลาย กับลายต้องตรงกัน อันนี้ท่านผู้ชมต้องระมัดระวังนะครับ ต้องเช็คสายให้ชัวร์ก่อนนะครับ ที่ต่อ เพราะว่าถ้าลายนิวตันมาเจอนี่มันจะช็อตระเบิดได้นะครับ นิวตันเหมือนกันนะครับ ดูให้ตรงกัน นำรถไฟมาต่อครับ อธิบายการทำงานของวงจรนะครับ ชุดนี้ครับเป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับลาย neutral ผมต่อเข้ากับ เส้น neutral ก่อน neutral ผมต่อเข้าคอยของแมกเนติกเลยนะครับ ส่วนเส้นลายเนี่ยผมจะผ่านหน้า contact ของ timer relay นะครับตัวนี้นะครับ timer relay ที่ผมนำมาใช้ ในคลิปนี้นะครับ เป็นรุ่น H3CR-A8 นะครับ timer relay นี่เราสามารถ นำรุ่นนี้มาใช้ก็ได้นะครับ รุ่นนี้ เป็น timer relay นะครับ รุ่นอะไรเนี่ย DM AH3D Model DM นะครับ คอย 220 โวลต์ AC เหมือนกัน แต่ชุดนี้ ถ้ามันหยุดการทำงานแล้วไฟมันยังกระพริบอยู่นะครับ ส่วนชุดนี้ตัวนี้ก็จะไฟจะติดค้างนะครับ เขียวแดง ก็อันนี้ อยู่ที่ท่านผู้ชมครับจะนำแบบไหนมาใช้นะครับ คือขั้วของมันเนี่ย นะครับขั้วที่ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยไอตัวที่ขาของ timer ทั้งสองแบบเนี่ย มันใส่ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ มีทั้งหมด8ขานะครับสองแบบนี้ แล้วก็การต่อหน้า contact ตามที่เขา สกรีนมาด้านข้างนะครับ คือการ wiring ต่อวงจรเนี่ย หน้า contact หรือขาคอยก็เหมือนกันนะครับ เบอร์2กับเบอร์7นะครับ นี่ก็เบอร์2กับเบอร์7เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ท่านผู้ชมดูทั้ง2ตัวเลยกันนะครับ เดี๋ยวตัวแรกเอาแบบเข็มก่อนนะครับผมตั้งไว้ที่4วินะครับ ขณะที่ไฟการไฟฟ้าจ่ายมานะครับแม่ติกตัวนี้ยังไม่ทำงานทันทีนะครับ จะหน่วงเวลาที่4วิก่อนแล้วแม่ติกนะไฟจะ จ่ายผ่านหน้า contact ของ timer relay ไปเข้าคอยของแม่ติก ทำให้แม่ติกทำงานนะครับ ส่วนไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เส้น neutral ก็เข้าคอยของแม่ติกครับ ส่วนเส้นลายนะครับ ไปผ่านหน้า contact NC ของแม่ติกตัวที่1นะครับ กรณีแม่ติกตัวที่1ไม่ทำงานนะครับ ไฟก็จะมาตามเส้นนี้นะครับเข้าขา21ออกขา22นะครับ ไปเข้าคอยของแม่ติกตัวที่2นะครับทำให้แม่ติกตัวที่2ทำงานนะครับ หลอดไฟก็จะติด เดี๋ยวผมลืมใส่พาราแลมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของวงจรนะครับ สลับไฟ2แรงจ่ายด้วยแมกเนติกนะครับ แบบหน่วงเวลานะครับอันนี้ on breaker ครับไฟที่มาจากการไฟฟ้าก่อน ครับสังเกตนะครับ แมกเนติกจะไม่ทำงานทันทีนะครับจะหน่วงเวลาที่4วิก่อนนะครับ อันนี้อยู่ที่เรานะครับจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ต่อไปครับ on breaker ที่มาจากไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ แมกเนติกจะไม่ทำงานนะครับ จนกว่าไฟการไฟฟ้าดับนะครับชุดนี้จะทำงานทันที เบรกเกอร์ไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับไฟดับนะครับ แมกเนติกที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์จะทำงานนะครับอันนี้ นะครับ หลอดไฟมีกระตุกนิดหน่อยนะครับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับจ่ายมานะครับ แมกเนติกจะไม่ทำงานนะครับ หน่วงเวลา4วินะครับแมกเนติกถึงจะทำงาน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน timer relay นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ผมตั้งไว้ที่15วินะครับ เสียบใส่ได้เลยครับ On breaker ครับ เบรกเกอร์ที่ไฟที่มาจากการไฟฟ้า สังเกตนะครับ จะนับไปถึง 15 วินะครับ แมกเนติกจะทำงานนะครับ On breaker อินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ไฟดับนะครับ ไฟมาแล้วต้องหน่วงเวลา 15 วิ นะครับ แมกเนติกตัวที่1ทำงานนะครับ จ่ายไฟบ้านเรามานะครับ สังเกตที่หน้าจอของ Timer Relay ตัวนี้นะครับ ที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือหน้าจอมันจะกระพริบตลอดเวลานะครับ มันจะไม่ดับ ถ้าเป็นเข็มเนี่ยมันก็ติดนะครับ แต่ว่าดวงมันเล็กนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนำไปใช้งานนะครับ ไฟดับนะครับ ไฟจากอินเวอร์เตอร์ก็จะจ่ายเข้ามาที่หลอดไฟบ้านเรานะครับ ออกมาตามเส้นนี้นะครับจำหากันนะครับ ไฟจากการไฟฟ้าจ่ายมานะครับ แมกเนติกจะไม่สลับทันทีนะครับ ต้องหน่วงเวลา 15 วิก่อนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับ จะลองนำไปใช้งานดูนะครับ ในการต่อวงจรสลับไฟ 2 แหล่งจ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DiY ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ